ไม่เห็นนะไม่เห็น
ดูนะดูนะ
โอ้ย
โอ้ยอยากกับสูบบุหรี่อ่ะ
ตื่นเต้นอะไรกันวะเนี่ย
ก็ไม่เคยนะเคยว่าไม่เคยอ่ะ
เคยตลอด นานแล้ว สูบบุหรี่วะเนี่ย
ทำท่าสูบแบบ
ว้าว โอ้ สวยเลยอ่ะ โอ้ว้าวว้าว เออถึงแล้วเหรอเนี่ย
เลิก
11 องศา เอายังไม่ถึงด้วย เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วจอดรถ
ไม่เรายังไม่เห็นเจดีย์อะไรเลยอ่ะต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เจดี
ก็เมื่อกี้ไง
ขึ้นมาแล้วไง
เอ้ยนี่ให้เรามาทำอะไรต่อ
ไปเที่ยวไง โอ้แสง สุดยอด ตอนนี้ 11 องศาแล้ว
เดี๋ยวเดินตรงนี้นะเดินขึ้นไปแล้วก็มันจะมีทางเดินด้านหลังอ้อมลงนู่นเลยเดี๋ยวลุงไปจอดตรงนู้นรอเลย
เดี๋ยว ผมวิวครับผม
โอ้ย11 องศาใช่ไหม
ใช่ 11 องศา
เดี๋ยวมันจะมีที่ป้ายอุณหภูมิบอกอยู่นู้น
ตอนนี้ 11 องศาวิวสวย แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
สุดยอด
ทางเนี่ย
สุดยอดต้องข้างบน
ทางนี้ก็แค่นี้ก็สวยแล้วนะ ดูทางดิ
นี่เขาอ๋อเขามีป้ายสุดแดนสยามด้วยไง ที่คนมาถ่ายรูปกันนะ
อันนี้คือหนาวสุดแล้วเหรอวันเนี้ย
เชียงรายน่าจะหนาวกว่าปะ
เออมันก็ยัง
เอ๊ะเนี่ยมีป้ายถ่ายตรงนี้ คนมาถ่ายรูปกันลงเฟซอะ
2 ล้าน เฮ้ย2,000 หรือ2 ล้าน
จากน้ำทะเลนะ ให้มาไหว้พระเหรอ
ความจริงเขาคงให้เรามาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยแหละป้ายเนี่ย
แหม
ใช่ปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ ให้มาอ๋อขึ้นได้อีกนะเนี่ย
ที่ไหนได้อีก
เนี่ย
ไปอีกเหรอเอ๊ะ
ว้าว ยังก็อยู่ในเมืองนอกเลยเนาะ นะ เหมือน
หนาวแบบนี้
นี่มัน บรรยากาศประมาณว่าอยู่ไอ ฮอกวอตส์ฮอกวอตส์
อะไรนะ
ฮอกวอตส์
บอด
ฮะ
บดอะไรบดบด
แฮร์รี่พอตเตอร์ไอ
โอ้ยไม่เคยดู
คืออะไรวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ไง ฮอกวอตส์ฮอกวอตส์
อ๋อ
หรือว่าอะไรอะฟอร์ดอะฟอร์ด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 
อ๋อบอกอยู่
ดูดิบรรยากาศแบบว้าว ระวังลื่นเด้อ
อืม อุ้ย
ลองเถอะไม่ลื่นหรอก
บรรยากาศแบบเวทมนต์อะไรอย่างนี้เลย
เออ
เรื่องเลย
อ๋อทางก็สวยมากเลยทางเดินเนี่ยระวังลื่นเนี่ย
เสียงอะไรวะ
มันเหมือนแบบวงกตอ่ะ
นี่มันออฟวอร์ดชัดๆ
อือหือ
โหเวอร์
<laughs> ดูดิ
โอ้ยเสียงนกอ่ะ
ไอ้นกที่บินได้ของแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โห ไปหลอกชาวบ้านอีก
ตอนนี้เราอยู่เมืองนอกนะครับ เดี๋ยวซึมซับสูดอากาศให้สดชื่นหน่อย
นี่แต่ก็สดแต่ก็นี่ธรรมชาติสุดละ
สุดยอดเลยอะ อยู่แค่นี้เองอะ
อืม อืม
อยู่ข้างบน อยู่ข้างล่างไงเห็นปะ
นี่เหมือนโคตรธรรมชาติอะ
คือนี่ตกลงเสียงนกหรือเสียงลิง
เอออยู่แค่นี้แหละ
นกอะไรมันอยู่ตรงนี้วะ
ตัวอะไรวะ
ต้องไปสอนเยอะตลอดเลย
อ๋อนี่ได้เมื่อกี้
ก็นะ
หนึ่ง สอง โอ้
ใช่
แค่วิดีโอ
หายแล้วโอ้
เปลี่ยนองศาไปให้เงา
มันไม่ใช่11อ่ะ
จะไปนั่งทำไมอ่ะ
อ้าวต้องจะยืนเหรอ
ยืนดิ
ไม่กล้ายืนอ่ะ
ได้
กลัวลื่นนะ
นั่งก่อนได้ปะ
นั่งก่อนก็ได้
ยืนแล้วนะ
อืม
โอ้นางแบบมีเรียบร้อย
ไม่ถ้าตกลงไปแตกตายอ่ะ
ฮะ
ต้องตั้งไว้อย่างนี้อะนะ
เออนั่งไปนั้นแหละเดี๋ยวก็ถึง นี่โคโยตี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs>
ได้แล้วโอ้โห
เอ้ย
อย่าถ่ายต่อ
หลังลงหลังลง อ่าหันหลังก่อน เฮ้ยควันขึ้นแต๊ก
เย้
แหนตอนขึ้น
จับ
ใช่กล้องนี้ถึงจะเห็นทาง
มันไม่ออกแล้ว
ดิ วางนี้ดิวางนี้ดิโปรแกรมจะได้มืดไงจะได้เห็นควัน ทำไม
ถ้าเห็นว่า
อ่า
มันไม่มีแล้ว
มี
เออมีแล้วนะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
แต่นี่กินข้าวตอนเย็นให้มันจบ
ว้าว